ครับความอดทนนี่ยกให้เลยนะครับเรื่องความอดทนเนี่ยความอดทนกับความรับผิดชอบ สิทธิ์เต้นจริงๆแล้วลูกบ่เต้นก็ได้เด้พี่น้องลูกบ่เต้นก็ได้ บ่เต้นก็ได้แต่ด้วยความว่าอยากมอบความสุขให้กับพี่กับน้อง ครับแต่ที่คือเต้นนี่จริงๆแล้วอ่าเพลงเพลงพอนี่บ่เต้นก็ได้ฟ้ามาเปลี่ยนชุดแต่งหน้าสิได้ออกไปพร้อมหมู่ แต่ด้วยความว่า ซ้อมมาแล้วไม่อยากให้บล็อกมีปัญหา ครับก็เลยต้องเต้นเต้นทุกเพลงที่ที่ซ้อมมา เขาแถว รอกัน ฮะ โอ้ กระเป๋าลากบ่ลากกระเป๋าลากได้อยู่ เออ ครับเพิ่นก็มีความสุขในการเต้นในการออกไปแล้วเห็นพี่น้องมีรอยยิ้มนะครับนั่นสิ่งสิ่งที่เพิ่นมีความสุขที่เพิ่นอยากยังยังอยากเต้นอยู่นะครับ หยุดโดนหลายปวดน่อง อ่ะเข้าเลยนะครับใครจะถ่ายรูปกับน้องเข้าเลยนะครับเข้าเลยน้องจะได้เปลี่ยนชุดแล้ว
ทุกคนช่วย ไล่สาวแล้วหนึ่ง
งามไม่ปานแต่ ไอ้ขอแน่จักวันซอยจบใจได้เบบังลาพนางคนไทย
ยังโมโหเด็กไม่โมโห มีจีบสาวด้วย <laughs> ทุกคนเห็น ตอนเนี้ยทุกคนกำลังกำลังจะส่งระเบิดไปที่บ้านน้องหญิงหญิงนะคะ
โดนแน่ โดนระเบิดลงแน่
<laughs> ยากยากยาก ไอ้เต้า
ไม่ผมมันอันนี้ตลอด มันไม่แดงหรอกมัน เช็ดปากแล้วมาเช็ดหน้าไม่แดงหรอกโอ้ต้องล้างหน้าต่อ แล้วผมล้างหน้าก่อน อ่ะอันนี้น้ำค่ะ เหี่ยวหน้า เที่ยวหอดบ้านแล้วนอนเลย <laughs> ว่าไป ล้างหน้าแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีครับ อาบจะมาผมมาอาบก่อน วันนี้คนเยอะมาก น่าจะประมาณคนแถวนี้หรือเปล่าช่องเตลาใช่ไหมถ้าผมเดิน เดินลงไปเขาเรียกผมร้องเพลงเสร็จเดินลงไปปุ๊บ เขาขอหอมแก้มผมแล้วทีนี้ ผมบอกว่ามันหอมไม่ได้ แล้วแกก็บอกว่าบอกว่ายิงเหรอคนนั้นยิงแล้วผมผมไม่ได้ยิงครับ แต่ผมก็ไม่ได้ถืออะไรหรอก ธรรมดาครับผมมันมีทุกที่